สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา เอาการ์ดโปเกมอนไปใส่ในซิปล็อกนะครับ นี่ ก็จะเป็นอย่างนี้เลย อันนี้ก็การ์ดโปเกมอนที่เอาใส่แล้วนะครับ ใส่แล้วประมาณ 4-5 อันแล้วนะครับ นี่ ก็จะมีนู่นนี่นั่นบ้าง ผมก็ไม่ค่อยรู้ว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับ ก็จะเอาใส่ซิปล็อกเลย ยังมีอีกเยอะเลยนะครับที่จะเอาใส่นะครับ นี่ ถ้าใครรู้ว่ามีการ์ดอะไรบ้างก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ แต่ผมว่าบางอันน่าจะขายได้ราคามากเลยนะครับ นี่นะครับ ก็เอาใส่อย่างนี้นะครับ ถุงซิปล็อกนี่เป็นขนาด 38x7 นะครับ ใหญ่กว่าการ์ดนิดนึง ก็เอาใส่ไปเลย นี่นะครับ อันนี้ผม ชอบไอ้ที่อันเมื่อกี้มากที่สุดเลยนะครับ อันนี้ ที่กำลังจะเอาใส่นะครับ นี่ อามาราเดโล แล้วก็เซอร์ไนท์นะครับ ก็จะเอาใส่อีก ยังใส่ไม่หมดนะครับเนี่ย ใส่ไปเรื่อยๆเลย การ์ดแรผมก็ไม่รู้ว่ามีการ์ดอะไรบ้าง แต่ผมชอบที่สุดก็คือ3อันนี้นะครับ นี่ เอาวางไว้ก่อน แล้วก็จะใส่อีกเรื่อยๆนะครับ แต่ผมก็ไม่ใส่หมดหรอกนะครับ ใส่ใกล้เสร็จแล้วนะครับ ในกล่องมีทั้งหมด100ใบนะครับ 110 ใบ นี่ก็ใส่เสร็จแล้วนะครับ โอเค นี่ก็จะเสร็จแล้ว เอา ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็ กด กระดิ่งด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ งั้นขอบคุณครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย